แครี่บอยเสมอหลังคานะครับ ภายในเก็บงานละเอียดมาก คันนี้คือรถบ้านครับ Isuzu Dmax ครับ สองจุดห้า ตัว Z สองจุดห้า ตัว Z เกียร์ manual รถปี สิบสาม รถบ้านครับพี่ ราคาเสนอขายแค่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท และภายในนี่คันนี้ได้เบาะหนังหมดแล้วนะ ได้เบาะหนังหมดแล้วนะครับ รถบ้านซื้อเงินสดไม่มีแวตมีจอกลางนะครับ มีกล้องถอยให้เรียบร้อยแล้วพี่ สะดวกสบายสบายใจทั้งผู้ซื้อและผู้ขายพี่เอาไปแค่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมในออโต้คาร์นะครับ เราอยู่กันที่ เอส พี เซ็นเตอร์คาร์ ขงเบ้งนะครับ สาขาสองนะ วันนี้ผมมีรถบ้านเข้ามาใหม่นะครับ คันนี้เป็นรถอ่าลูกค้ามา turn นะครับ เป็น สี่ ประตูเกียร์ manual นะครับ ปี สองพันสิบสาม นะครับ ก็เป็นตัว All New ตัวแรกนะครับ เป็น All New ตัวแรกตัวนี้นะครับ คันนี้รถบ้านนะครับ ราคาพิเศษเลยพี่นะ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท พี่มาเอาไปเลยได้ สี่ ประตู พร้อมแคลรี่บอย พร้อมใช้งานซื้อเงินสดไม่มีแวตพี่จบไปราคานี้เลยครับ สามสามเก้า นะครับ แต่ถ้าใครจะจัดไฟแนนซ์คันนี้จะผ่อนได้แค่ ห้า ปีนะ จะผ่อนได้แค่ ห้า ปีนะค่างวดก็อาจจะตกอยู่ประมาณ เจ็ดพัน ประมาณนี้นะ แต่ซื้อเงินสดคุ้มกว่าพี่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่ ประตูนะ สี่ ประตูเครื่อง สองจุดห้า นะครับ เป็น สองจุดห้า ตัว Z ด้วยนะครับ เป็น ดี ดี ไอ วี จี เอฟ Turbo นะตัวนี้เป็นตัวเทอร์โบแปรผันนั่นเองนะครับนะด้านหน้าตัว All New ตัวแรกมันเป็นแบบนี้แหละนะครับ มันเป็นแบบไฟโปรเจคเตอร์ลูกแก้วนะครับ แล้วก็ตัวไฟสูงเนี่ยเป็นตัวไฮโดรเจนนะแต่มี daytime มาแล้วนะด้านบนนะครับ คันนี้มีไฟตัดหมอกมาเรียบร้อยนะครับ กระจังหน้าเป็นโครเมียมเงาแวบนะครับ กระจังหน้าเป็นโครเมียมเงาแวบนะคันนี้สวยจัดเลยนะครับ ชุดกันชนด้านหน้าชิดเลยนะเราก็มีเก็บงานมานะครับ พวกชุดกันชนอะไรต่างๆ รถตามปีนะครับ รถตามปีนะ จะให้แบบกริปเลยมันก็ไม่ใช่เนาะ มันก็ต้องมีแบบเก็บงานสีมาบ้างอยู่แล้วนะ ตามกันชนหน้า อันนี้ก็เรียนแจ้งให้ทราบเลย ด้านหน้าก็เป็นดิสเบรก ด้านหลังก็เป็นดรัมเบรกนะครับ ช่วงล่างก็เดิมๆ ช่วงล่างก็เดิมๆแบบนี้นะครับนะสามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทพี่รถอยู่กรุงเทพมีนบุรีนะครับ ตัว Highlander เนี่ยเป็นตัวสูงนะครับ เราติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวกระจกมองข้างเนี่ยพับมือนะครับ แต่ว่าตัวเลนกระจกเนี่ยปรับไฟฟ้านะครับ สังเกตไหมว่าแคลรี่บอยเสมอหลังคารถดูดีขึ้นเยอะเลย แล้วพอเป็นตัวสูงนะครับ มันก็จะมีบันไดข้างมา มันก็จะมีบันไดข้างมาให้เรียบร้อยนะครับนะมือเปิดก็จะเป็นตัวโครเมียมนะตัวภายในคันนี้นะครับ เจ้าของเดิมก็จัดเบาะหนังมาให้นะครับ ตัวพวงมาลัยก็จะเป็นสามก้านนะ คันนี้ต้องแจ้งก่อนว่าคันนี้เลขไมล์สองแสนหนึ่งนะนะครับ เป็นไมล์แท้นะครับ ไม่กลับไม่กอนะครับ ก็ขออนุญาตขอคนรับได้จริงๆ เพราะว่ารถปีประมาณนี้แล้วนะครับ ไมล์สองแสนหนึ่งเนี่ยถือว่าแบบเบมาก เบมากนะครับ หน้าจอก็เป็นของ Alpine นะครับนะ มีกล้องถอยนะ เชื่อมต่อนะครับบลูทูธได้นะ แอร์เป็น manual นะครับ เกียร์ก็เป็น manual ห้า speed ตัวนี้ยังเป็นเกียร์ ห้า speed อยู่นะครับ ตัวนี้เลขไมล์ครับ สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน แปดร้อยสามสิบ สี่ กิโล นะครับนะเราขายไมล์แท้ไม่กลับไม่กอนะพี่รถปีแบบนี้นะครับจะมาหาไมล์หลักหมื่นมันไม่ใช่แล้วโดยหลักความเป็นจริงมันก็ไม่มีอยู่แล้วนะครับ นะตัวเบาะนะครับตัวนี้เป็นหนังลูกค้าเขาทำมานะครับรถเขาเอามา turn คือรถสวยใช้ดีเครื่องสตาร์ทแบบติดชึ่งเลยทีเดียวติด นะครับกระจกเป็นไฟฟ้าสี่บานออโต้บานคนขับ นะครับสวยนะประตงประตูเหลี่ยมทรงเหลี่ยมสันประตูเม็ดอาร์คทุกอย่างเดิมครบหมด เม็ดอาร์คทุกอย่างเดิมครบหมด นะครับ นะใครสนใจคันนี้นะครับโทรหาผมได้เลย ศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม หรือว่าจะ add ไลน์ก็ได้นะครับใต้คลิปวิดีโอนะครับจะมีที่ add ไลน์อยู่นะครับจะมีที่ add ไลน์อยู่นะครับ สามารถ add ได้เลยนะครับสามารถ add ได้เลยนะครับ นะสามารถ add ไลน์ได้นะครับใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์ไลน์อยู่นะครับตัวนี้มันเป็นสี่ประตูสูง นะครับด้านหลังเป็นดรัมเบรกคัสทรงคัสซีเดิมหมด นะครับให้ดูเต็มๆคันนะพี่ดูเงาแสงตัวรถนะ สวยมากอันนี้ผมถ่ายแบบกลางแจ้งเลยนะ ถ่ายกลางแจ้งเลยนะตอนนี้น่าจะประมาณเก้าโมงกว่าๆนะครับสีสันสดใสจอดกลางแจ้งให้ดูนะแคลิบงแคลิบอยเรียบร้อยดีนะครับโลโก้ด้านหลังนะครับ Isuzu Dmax นะครับแล้วก็ตัว Z ดี ดี ไอ วี จี เอส ทุกอย่างครบตัวนี้มีกล้องมองหลังเรียบร้อย มีกล้องมองหลังเรียบร้อยหรือกล้องถอยนั่นเองตัวมือเปิดเนี่ยเป็นโครเมียมนะครับกันชนเนี่ยเป็นสแตนเลสสองฝั่ง นะครับคันนี้คือรถบ้านครับ รถบ้านไม่มีแวตพี่ซื้อไปใช้ต่างจังหวัดสบายๆเลยเข้าไร่เข้าสวน สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท นะของเราเนี่ยประกันเครื่องเกียร์สองปีนะครับมีส่งรถฟรีนะประมาณสองร้อยกิโลนะครับ นะมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินทั่วประเทศอีกนะครับสองปีเหมือนกัน นะครับสวยๆคุ้มๆพี่นะไว้ใจได้เลยนะครับดูรถดิ แห้งๆคลีนๆแบบนี้เลย นะครับใครสนใจคันนี้นะครับรีบโทรเข้ามานะครับศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม นะครับดูแคลิบอยนะครับการเก็บงานต่างๆนะครับมีหูจับยึดจุดล็อกอย่างดี นะด้านในนะครับดูตรงที่กันรั่วกันซึมทุกอย่างเนี่ยเรียบร้อยหมด เรียบร้อยหมด นะคันนี้คือ Isuzu Dmax นะครับเครื่อง สองจุดห้า ตัว Z นะครับ โครงสร้างไม่ต้องสืบพี่ รถบ้านขนาดแท้สวยขนาดนี้ดูดิ นี่ สวยกิฟ สวยกิฟ สามสามเก้าผมส่งฟรีให้ด้วยลูกค้าอยู่ไหนนะผมบอกเลยนะครับรถคันนี้อยู่กรุงเทพมีนบุรีนะครับเสรีไทยหกสิบสี่นะครับ รถบริษัท เอส พี เซ็นเตอร์คาร์ขงเบ้งนะครับมาวันนี้ผมเนสออโต้คาร์ก็จัดให้ นะครับจัดรถสวยให้อีกแล้วนะครับคันนี้คุ้มมาก คันนี้คุ้มมากถ้าเทียบกับราคาและปีรถนะพี่ได้สี่ประตูนะพี่กินนะพี่ได้สี่ประตูถ้าพี่จะผ่อนก็ได้อะผ่อนประมาณตีไป หกพัน เจ็ดพัน อ่ะแต่ว่าพี่เอาไปต่อยอดธุรกิจเนี่ยขายของแบบสบายเลยนะรถมีแคลิบอยแล้วไม่ต้องไปติดตั้งไม่ต้องไปแจ้งลงเล่ม เราจัดการให้พี่หมดละ นะครับเดี๋ยวไปเปิดห้องเครื่องชมกันดีกว่านะครับจะได้สบายใจทั้งผู้ที่ดูและผู้ซื้อแล้วก็ผมด้วย นะครับแต่คันนี้คือแน่ๆยังไงก็คุ้มอ่ะผมเห็นราคายังตกใจเลย สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ผูกกับ body แบบนี้พี่ดู body แบบนี้พี่ดูหัวน็อตดิ ไม่มีแกะ ไม่มีขยับ ด้านโครงด้านข้าง นะ เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า บ้าพลังนั่นเอง นะครับ แก้มโครงแก้มข้างเดิมหมด แก้มโครงแก้มข้างเดิมหมด นะเดิมยันคานหน้าเลยพี่ดูดิ เดิมยันคานหน้าเนี่ยซูมให้ดูใกล้ๆเลยเนี่ย นะ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับพี่นะ รถไม่ต้องห่วงเลยครับเราดูแลอย่างดีนะเรามีบริการช่วยเหลือให้นะในกรณีฉุกเฉินนะครับแผ่นเพจเดิมหมุดสีดำเห็นไหม แผ่นเพจเดิมหมุดสีดำนะครับแขนซ้ายแขนขวาเดิมหมด แขนซ้ายแขนขวาเดิมหมด หัวน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับพี่สวยขนาดนี้นะพี่ต้องรีบเลยนะครับกับเจ้าตัว Isuzu Dmax นะครับ หนึ่งจุดเก้า เอ้ยไม่ใช่ หนึ่งจุดเก้า ขออภัยนะครับ สองจุดห้า ตัว Z นะครับเป็นตัว วี ดี ไอ นะ วี จี เอส Turbo เป็นตัว Turbo แปรผันนะคันนี้ใครสนใจรีบโทรเข้ามานะครับยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะใครที่ชื่นชอบนะอยากดูรถกระบะรุ่นไหนหรือว่ารถครอบครัวรุ่นไหนนะครับก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับผมเนสออโต้คาร์จัดให้ตลอดครับ